สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่อาคารระบายน้ำนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับมาอัปเดตน้ำในเขื่อนกันว่าวันนี้เหลือที่เท่าไหร่นะครับระบายไปแล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ ไปไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับก็มีน้องๆถามมานะครับ ว่าพี่จ๊ะเอ๋ไปที่อาคารระบายน้ำตรงไหนเข้าตรงไหนนะครับพี่เอ๋ก็จะมีเส้นทางเข้านะครับ มาจากสี่แยกวังม่วง เพื่อที่จะมาเขื่อนป่าสักนะครับ ไปพัฒนานิคมไปลพบุรีนะพอมาถึงนะครับจะมี ร้านอาหารครัวบนดอยทางขวามือครับเลยมาหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารนะครับ ทางเข้าตรงนี้เลยนะครับ จะมีป้ายนะครับ เขียนไว้ว่าถนนเทศบาลสี่นะครับ ผม เช้าชงเย็นชงนะครับ ผม อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในซอยนี้นะครับ ตรงอย่างเดียวก็จะถึงอาคารระบายน้ำครับท่านผู้ชม หรือที่รู้จักกันก็คือ ตรงนี้จะเป็นตลาดพงเพชรนั่นเองนะครับ ที่จะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะครับ จะมีป้ายว่าตลาดพงเพชรนะครับ หรือจะมีป้ายอีกป้ายหนึ่งเรียกว่า ซอยพงเพชรพัฒนานะครับ เนี่ยจะมีถนนเส้นนี้นะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปนะครับ วิ่งเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ก็จะเห็นไฟแวบๆแวบๆตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ครับเลี้ยวซ้ายมาแล้วทีนี้ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมตรงไปนะครับ แต่ว่าเส้นทางอาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่ก็ตรงอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะเห็นสันเขื่อนบ้างนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ผม ตรงไปนะครับ ระยะทางก็น่าจะประมาณสี่กิโลนะครับ ไปถึง อาคารระบายน้ำครับผม ครับประมาณ สามสี่ กิโลเราก็ถึงแล้วนะฮะนี่คืออาคารระบายน้ำนะครับ วันนี้วันอาทิตย์รู้สึกว่าจะมีคนมาเยอะเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ที่อาคารระบายน้ำกันครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือมวลน้ำมหาศาลนะครับ ที่ถูกระบายออกจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ผ่านประตูทั้งหมดเจ็ดบานนะครับ อาคารระบายน้ำครับ อัปเดตนะครับ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของวันนี้นะครับ เป็นวันที่สามแล้วนะครับ ของเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ พี่น้องสายฟิชชิ่งนะครับ ก็มาตกปลากันครับ ที่ท้ายเขื่อน และฝั่งตรงข้ามนะครับด้านโน้นนะครับ มากันเยอะเลยนะครับทักนักท่องเที่ยวนะครับ นักตกปลานะครับ มาจอดรถนะครับ ชมทัศนียภาพน้ำในเขื่อนป่าสัก ท้ายเขื่อนและ หลังเขื่อน เหนือเขื่อนครับ <laughs> ขออภัยอาจจะมีเสียงลมบ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเสียงเบาบ้างผมไม่ได้เอาไมค์มาเสียบนะครับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับมี ประชาชนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาฟิชชิ่ง กินลมชมวิวมาตกปลากันมากมายนะครับที่อาคารระบายน้ำนะครับ ท้ายเขื่อน นะครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับ มาตกปลากันก็มีนะครับ ครับ ประตูระบายน้ำทั้งหมดเจ็ดบานนะครับก็เปิดระบายน้ำนะครับ ดูคลื่นน้ำ มากมายเลยนะครับ อากาศกำลังร้อนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อากาศร้อนมากเลยครับดูทัศนียภาพนะครับบรรยากาศ ท้ายเขื่อนนะครับอาคารระบายน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ท่านผู้ชมอยากดูใกล้ๆแน่ๆเลยนะครับผมก็จะเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ร้อนมากๆครับท่านผู้ชม อากาศร้อนมากเลยครับ ไปดูพี่น้องฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งหนองบัวนะครับนี่ผมอยู่ฝั่งสระบุรีนะครับผม เพราะว่าเขื่อนป่าสัก ใช้สันเขื่อนนะครับ ตั้งแต่จังหวัดลพบุรีไปถึงสระบุรีเลยนะครับผม มากันเยอะเลยครับ ก็มี เอฟ ซี พี่น้องหลายคนบอกว่าจะมาเที่ยวชมน้ำนะครับ ครับกำลังทยอยกันมานะครับ ด้วยใจรักนะครับ บุกป่าฝ่าดงกันมานะครับ เหมือนผมเองนะดั้นด้นมา เพื่อที่จะมาชมภาพสวยๆ พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดกันครับ เส้นทางนะครับทางขึ้นทางลง ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ <laughs> ถ้าไม่ใจรักจริงๆก็คือไม่ได้มานะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจ Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆนะครับ จะรายงานในช่วงบ่ายๆค่ำๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Everybody shake it, baby.
อากาศกำลังร้อนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> อากาศร้อนมากเลยครับ ดูทัศนียภาพนะครับ บรรยากาศ ท้ายเขื่อนนะครับ อาคารระบายน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ